สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วโลกนะครับมื้อนี้พบพ้อกับผมคือเก่า พามาเบิง บรรยากาศโคกหนองนานะครับ มื้อนี้เป็นมื้อสำรวจโคกหนองนานะครับ ของอำเภอเมืองจันทร์ เป็นการสำรวจความคืบหน้าของโคกหนองนา มีทั้งหมดสิบแปลงนะครับ ของอำเภอเมืองจันทร์ ตอนนี้น้ำน้ำก็ลดลดลงแน่อยู่ เพราะเข้าสู่หน้าแล้งแล้ว นี่เป็นบ่อหนึ่งนะครับบ่อเพิ่นเลี้ยงปลา เฮ็ดเป็นเกษตรผสมผสานนะครับ นี่เป็นแปลงแรกนะครับ ที่ลงมื้อนี้ มื้อนี้สิไปทั้งหมดสิบแปลง เจ้าของสวนเพิ่นบ่อยู่นะครับ ติดธุระงานศพอยู่ทางร้อยเอ็ดเจ้าของแปลง เพิ่นก็เลยให้พ่อต้อนรับ บรรยากาศบ้านๆนะครับ แปลงนี้พิกัดนี่อยู่บ้านเมืองจันทน์นะครับตำบลเมืองจันทน์อำเภอเมืองจันทน์จังหวัดศรีสะเกษ ปุ๋ยหมักกะเฮ็ด งัวกะเลี้ยง หน่อไม้ก็ปลูกปลากะเลี้ยง หลักๆอยู่นี่นะครับเป็นสีเลี้ยงเป็นหอยเชอรี่สีทองนะครับ เอ่อเพิ่นว่าราคาดีแห้งหอยเชอรี่สีทองที่เป็นบ่ออยู่ครับที่เป็นบ่อ แบ่งเป็นบ่อเป็นบ่อ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ มีเถียงนาน้อย ผูกอูไว้สองอัน มีสระน้ำมีปลา เลี้ยงปลาปลูกผักปลูกกล้วย เลี้ยงหอยเชอรี่ขาย เป็นเกษตรผสมผสานนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับนี่ครับ เป็นบ่อเพาะ ตรงนี้จะเป็นบ่อเพาะหอยสีทองนะครับ หอยเชอรี่ นี่ครับผมหอยเชอรี่สีทอง นี่ครับเพิ่นกำลังเพาะเพิ่นเอาหัวอาหารปลานะครับให้มันกินน้ำ มันสิใหญ่ไว้ รสชาติดีนะครับหอยเชอรี่สีทอง ก็จะมีได้หลายบ่อนะครับที่เพิ่นเพาะ นี่ครับกำลังใหญ่ หอยเชอรี่สีทอง นี่ เพาะเป็นวงบ่อนะครับใส่ น้ำนิดนึงพอเพาะใหญ่แล้วเพิ่นก็เอาลงบ่อดินนะครับ นี่เป็นบ่อเพาะนะครับนี่ ย่างหลายเลยครับนี่
ไปโอ้โอ้มีเด้อ
นี่
โอ้มี
เห็นบ่ครับหอยเชอรี่สีทอง
สาม
นี่ อันนี้ไข่ครับไข่หอยเชอรี่สีทอง
โอเค ใครจะมี ว่าทุกที่เรียน
มากับท่านกำนันนะครับ
นี่เลือดไข่
กับท่านพัฒนาชุมชน
อันนี้ไข่ ไข่หอย หอยเชอรี่
นี่ต่อไปเลยเจ๊
นี่ไข่หอยเชอรี่สีทองนะครับ
สีทอง
เป็นสีฟัก
เป็นไฟฟ้า
ที่ใส่โฟมพักฟัก
นี่นี่เป็นเอาเอาฝากเด้อมีใคร
ใน
นั่นให้ตัวติดตัวแดงนะ
แล้วนี่ก็จะมีมีเป็นตัวแล้วนะนี่ หอยนี่
นี่ตัวนี้ฟักแล้วเพิ่นก็มาใส่บอพักไว้นะครับ
แน่แน่แน่ปีเจ๊
นี่นะครับหอยเชอรี่สีทอง
แน่
อร่อยมากนะคะ อร่อยมากๆเลย เนื้อเนื้อแน่นกรอบ หอมแล้วก็อร่อยค่ะ
อืม
การันตีได้เลยนะคะ
การันตีเลย ครับผม
เพราะว่าทานตลอด
สวัสดีฐานที่สองนะครับ โคกหนองนาที่สอง พิกัดตรงนี้นะครับเป็นบ้านบกหมู่ที่สองนะครับ ตำบลเมืองจันทร์ เจ้าของสวนเจ้าของโคกก็คือคุณละอองดาวคนันดูล เจ้าของเพจบ้านสวนละอองดาว เดี๋ยวจะพายางเบิ้งนะครับ
ปกติจะเอาเหไว้ให้ที่ในใน
ตัวเอง
ที่นั่น
ขยับขยับให้มันออกมา
นี่กบครับกบ
ข่อยจงไว้บ่หลายเพราะว่าข่อยที่
โอ้ยกบบักหลายเลยครับพุ่นนะ
เนี่ยท้ายที่เรา มันก็สิได้เห็น
อึงลืงอางลางคือเจ้าของสวนนี่
ถ่ายแล้วว่าหันถ่ายเห็นแต่หัวระบงระเบงยกยก
คนน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปยืนมองนั่น
เบื้องเจ้าของสวนกับกบนี่หุ่นคือกันเลย
เอา
<laughs>
เออว่าไป
เบื้องกบเพิ่นนะครับนี่
อ่าโอเคโอเคเลย
นี่นี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บะแมนเดอร์บะแมนทางพี่เด้อ
อ่า
นี่ได้กบ
อ่ามองกล้องหน่อยครับหนึ่งสอง
บัวขาวก็ดูแลกบช่วยแม่หน่อยสิลูก
ปลูกบักพริกพร้อมนะครับ
ดูแลยังไง
โอ้ยหมักม่วง
บักพริก
เธอ เธอเบิ่งหมักม่วง
บักม่วง บักม่วงพันธุ์หยังล่ะนี่ คือมันหน่วยดกคักแท้
เม่นเม่น
อ๋อ
เม่นมองเบาบ่
อ๋ออันนี้เบาใต้ที่เขาแบบมีราคาดีๆอ่ะ
อันนี้มะม่วงเบาใต้เพิ่นว่า
คนเออคนทักหาหลายหลายแต่ว่ามัน
มะม่วงเบาใต้
แบบว่า
ราคาดี
ให้ฉันเป็น
มันใหญ่บ่ท่านแหมเป็น
ดาวเอาโทรศัพท์หนูถ่ายให้พี่หน่อยสิ
เป็นพืชเศรษฐกิจดีอย่างหนึ่งเลยนะเพราะว่าคนถามแบบถามซื้ออะแต่เราไม่มีคนใหญ่บ่ท่านแหม
ได้บรรยากาศที่แบบ
บรรยากาศโคกหนองนา บักพริกกระหลายครับ อันบักนี่เขาเอิ้นอิหยังละบักอันนี้นี่ อยู่ศรีเกียรติเขาปลูกหลายๆเป็นสวนน่ะ จำซื้อบ่ได้
เยอะ คุณ ผักอันนี้กำลังงาม เนี่ยผักอะไรนะ
ผักขี้เหล็ก
เล็กค่ะกำลังแตกยอดค่ะ
อืมอันนี้เขาเอิ้นผักอิหยัง
อันนี้เขาเรียกว่า
ถ้าสิได้มาเก็บขี้เหล็กอีกแล้วแหละ
อันเนี้ยจะมาคารูนะคะตะบองเพชรกินได้อันนี้กินลูก
โอ้
อันนี้เป็น ไอโอพันเทีย เป็นตะบองเพชรกินใบนะคะ โอพันเทีย
จะมาคาลู
ใช่ อันนี้จะมาคารูจะเป็นลูกเหมือนคล้ายๆกับแก้วมังกรจะมาคารู
โอ
อันนี้โอพันเทีย
้
อันนี้อะไรเนอะลืมมันคนละสายพันธุ์นะคะแต่ว่า
นั่นเพิ่นปลูกไว้นะครับเพิ่นสะสมไว้ได้นี่เป็นสวนสะสม
คล้ายๆกันเลย ค่ะ คล้ายๆกัน
แต่ว่าเลิกแข่งได้นี่
แต่ว่าเลิกมาก แต่ก็บอกเคยบกเด้
เออเจ็ดเจ็ดเมตรกว่า
อันนี้ผักผักสควอตสควอต
แมน แต่บอกเคยบก แนวคนจองไปแล้วยี่เกือบสามสิบกระถางขายกระถางสี่สิบบาท ค่ะ
โคกหนองนานะครับจะมีหนองอยู่ตรงกลาง
คือ จะเตรียมตัวจะหมจะหมที่
อย่างเบิงบรรยากาศตามโคกเพิ่นนะครับปลูกผักปลูกหอมปลูกกระเทียม
ไหลเข้ามา
ปลูกบักอึ บักมี่
ประมาณ
หลายๆอย่าง
เป็นมะเขือผู้คำสาวลูกสองปกติแล้วปลูก
มะเขือ
ปลูกง่ายๆเนาะปลูกง่ายๆก็ขึ้นเนาะ
ไหว้ไปแล้ว
นี่พริกเขาปลูกง่ายหน้านะครับ
อันนั้นว่าจะปลูกกาแฟตอนนี้ก็ได้ เขาจะไปหาโอ่งหลาย อยู่ตรงนี้
อ๋ออันนั้นยังต่อ
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าแดงอยุธยา
อันนี้มะเขือนะครับมะเขือทำสาว
มาคุณอยู่นี่มา
ค่ะ สามสาวรอบสองแต่ก็ทิ้งวายไป
อ๋อเพิ่นทายได้
มันแก่แล้วเขาก็ตัดทิ่มแล้วให้มันเกิดใหม่นะครับเป็น
แล้ว
ใช่เลย
มะเขือทำสาวเขาเอิ่น
อ่า
ค่ะ โอเค
นี่มะเขือทำสาวเพิ่นนะครับ เจ้าของเพิ่นก็เป็นสาวเด้
ค่ะเอาก็เป็นแล้วเนาะบ่มีผัว
เออผัวบ่มีแต่มีลูก
แค่ว่าที่หัวหน้าส่วนนี้ที่ต้องต้องขุดแบบไม่อย่างนั้นน้ำมันไม่พอมันไม่อยู่ ไม่ได้
เป็นสุ่มหมกทั่วนะครับเขาเก็บขายหมดแล้วเหลือหน่วยบ่หลาย สุ่มบักทั่ว
แต่มันก็ทำของหนูทุกวันนั่นเลย
เพิ่นน้องหน้าจะ
เออไม่ไม่มันก็ดูนี่แหละว่าจะเอามือสามัคคีซ่อมสะพานนี่แหละ
สะพานหลักสองฝั่งโขง
เออสะพานรักสารสิน
สะพานหลักสารสิน
แต่ก็ไป
มีสะพานน้ำนะครับแต่น้ำบ่มี
กลัวว่ากล้ากล้ากลัวกลัวเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปทีละคนไปหยังผมยานมันลง
ฮะ
ฝั่งนี้เพิ่นปลูกพริกนะครับ พริก ปลูกตั้งแต่ก่อนปีใหม่พุ่นเก็บหน่วยจนสิเบิดแล้ว
อันนี้เบิดแล้วว่ายเนาะ
อันนี้ยางหน้านะครับปลูกไว้เก็บเห็ด เพิ่นปลูกไว้เลาะทาง
ใช่เด็กหน่อยเฮ็ดคือคนอกหักนี่เว้ย ไหน พอดี
แต่พี่ว่าหนูคลุมเยอะไป
ฮะ
คลุมดินเยอะไป
อันนี้ส้มโอเมืองจันทน์นะครับ
อากาศ
ส้มโอสามร้อยไร่ของเมืองจันทน์
เนี่ยเพิ่งลงมันซ่อม หนูเพิ่งลงไอ้นี่นี่ซ่อม มันตายซ่อมทุกตัวคือซ่อมซ่อมแล้วซ่อมอีกอ่ะ
ยางหน้าหลายเลย
อันนี้กิมจูอันนี้ก็คง มาลาคือต้นของถูกตามถูก
ก็แนะนำเพิ่นในดีอันยัง
อันนี้ฝรั่งอย่างนี้ฝรั่ง
เออก็เออก็แนะนำสวน
ออสเตรเลียหรือฝรั่งอังกฤษ
เอออันนี้กิมจูค่ะ
ฝรั่งกิมจูโอกิมจู
สิมันกิน เป็นยังฝรั่งสวยค่ะ
ฝรั่งสวย
อุ้ยเสียดายลูกหมดพอดีเมื่อวานนะแต่มีคนมา
เออ เบิดลูกครับเพิ่นบ่หดน้ำมันเพราะว่าน้ำมันน้อยเพิ่นบ่อยากหด
เฮ็ดน้ำกิน ทำงานก็เก็บกินทุกวันพอได้กินอยู่แต่ไม่วายหมดแล้วล่ะ
เออ มีแต่ฝรั่งเลยนี่
อันนี้ก็เป็น
โอ้บักขามเทศดกดกเนาะ
เครื่องเอาไว้คุมดิน คุณประคามเทศหน่อยเหรอ คุณเป็นเด็ก มะขามเทศชมพู
มาหน่อยหมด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 
ละ ตามเอา ถ่ายรูปให้แม่หน่อย
นี่นะครับพิกัดโคกสวนบน
มาทุกคน
ยินดีต้อนรับโคกหนองนาบ้านสวนละอองดาวขนันดูน
หัวหน้าบ่มาสิวะ มาทุกคนจะละมาทุกคนให้ให้ลูกถ่ายให้ หนูตอกปัดเลิกงานสามทุ่มเลิกงานสวน
อันนี้ผักกระเดาหยังกระเดากระเดาแหล่
กระดาวกระดาวสะดาวดำ
สะเดาดำ
ใช่เป็นยานะ
ขาขาทุกแปลงให้แดงสิกะที
สะดาวนี่ออกดอกคุณเต็มเดือสีแบบ
นี่ครับสะเดา
ปลูกสองสาม
ใบเป็นสีดำเลยนะครับ
ได้ผลผลิตแล้วในส่วนนี้แต่เสียดายจะ
สะเดาดำ
แปลกเนาะ
ได้ขายเจ็ดลายหลอกแล้ว ผักกระดาว
ของหายากหลายอยู่ครับอยู่นี่เพิ่นสะสมมาไว้พวกคาเหลือง
ขาย ขาย เออ
คาใหญ่คาตาแดง
ขาตาแดง
เอิ้นคนมีคา
เขียนโอ จังนั้น
สะเดาก็หลายสายพันธุ์ นี่กล้วยนี่เพิ่นตัดแล้วเพิ่นเอาไว้ให้ออกหน่วยอีกนะครับเพิ่นตัด
เออเอาไปเป็นที่ระทึก
เพิ่นตัดแล้วเพิ่นบ่เอาต้นมันออกเพิ่นเอาไว้ให้มันหน่วยอีก
<laughs> โอ้ยถามอันนี้ไหม โอ้ยสะดาวออกจนว่า
นะสวัสดีอีกรอบนะครับ แปลงที่สามนะครับ พิกัดตอนนี้อยู่ที่บ้านทุ่งสว่างตำบลเมืองจันทร์
โอ้ต้นหอมแล้วมาโผดโผดแท้
ปลูกข้าวโพด
สูตรยังนะคือสิไงที่เสีย
มะเขือนะครับกำลังออกดอก
หอมอย่างนั้น
หอมแบ่งหอมแบ่ง
ว่าที่ว่ามะเขือก็ว่าข้าวโพด
ใช่พี่ดาไม่ใช่หอมแบงหอมหัว
อันนี้หอมแดงหอมแดง
พูดเบิ่งไอ้เบิ่งพันพูนไหมจะได้จะเบิ่งคักแท้
เขาว่าท่านได้ถอน
ก็นั่นแหละเหมือนมันต่างกันไงเจ้าดูใบสิพันคนละพันนะเนี่ย
มันคนละพันกัน
เออ ป๊าด
หอมแดงหอมแดงศรีสะเกษนะครับ ตัวนี้กับมะเขือ
โหด
มะเขือกำลังออกหน่วยคักเลยโอ้ยกำลังจอดอกเต็มเลย
หอมแดงนี่โหดค่ะ
มะเขือ หอมแดงมะหัวใหญ่ๆ
ให้แน่จัก สิบบาทไปยัง
ฝั่งนี้เป็นมะเขือเทศนะครับริมสุดขอบขอบ มะเขือเทศราชินี ดอกหอมเป็นสู้ๆสั้นๆอยู่ครับ ทั้งกันแท้เนี่ยเราหดหญ้านะครับเอาน้ำน้ำหดหดหดน้ำแล้วก็ถาง มาจอบถางหญ้าออกหมดเลย กำลังลง บักฮุง บักฮุงบักเทศบักเขือบักหอม บักพริกอยู่ฟังพูนครับฝากรถพุ่น ครบสูตรตำบักฮุงเลยบัดนี้ ตอนนี้พรีเซนเตอร์เขากำลังถ่ายภาพนิ่งพรีเซนเตอร์โคกหนองนา
โอเคค่ะ
ท่านกำนันนะครับ
ผมมันยังหกอยู่เลย
อันนี้เจ้าของสวนโคกหนองนานะครับ คุณพ่อ
แล้วเนาะกับกระเจ้าหนี้มันมาปลูกข้างล่างเนาะทั้งเทิงกระ
เจ้าของสวนเขา
จะมีหอมใหญ่นำเด้หอมหัวหัวเดียวอะ
หกเลย
อืม
บ่บ่ได้ใส่เคมีเด้
อืม
ถ้าเราจะซื้อเราจะต้องมายังไงต้องมาซื้อถึงที่
ท่านกำนัน
หรือว่าพี่สิบบอกต้องออกไปขาย
ตามหลักผม
มะเขือปลอดสาร
ตามหลักแม่บ้านผมขายอยู่ประจำ
เราขายอยู่ใส่
ขาย
เขาเลยวิ่งขายเล่อะ
ขายวิ่งขายเล่
ใส่ใส่รถท้ายรถอะหนูเห็นอยู่
อืม
เออ เคยเคยเห็นอยู่แมันบ่
ค่ะเห็นหนูหนูยัง
อันนี้เป็นแปลง เป็นข้องนะครับเป็นข้องใส่ไก่ ขุดแม่จะผุ่นนะครับ
มันก็จะมีข้าวข้าวด้วย
คลองไส้ไก่ ยาวมาพี่ ขวมไปฟังนั่นนะครับยาวไปพูน
ไปประชุมกันวันนั้นเพิ่นเรียก
เป็นข้องใส่ไก่
ใช่ค่ะยังเลิกคือค่ะ เป็นผู้นำอช
ตอนนี้เป็นแปลงที่สี่ แปลงที่สี่นะครับ แปลงโคกหนองนาแปลงที่สี่ เพิ่นกับท่านได้ปลูกหยังหลายครับเพิ่งขุดใหม่ๆพอขุดแล้วเจ้าของแปลงเพิ่นก็เริ่ม ออดออดแอดแอดนะครับก็เลยพักไว้ก่อนตอนนี้เพิ่นก็บ่อยู่แล้วล่ะเจ้าของแปลงนี่ อยู่แต่ลูกหลานบ่ทันได้เฮ็ดหลังหลายนะครับ จะมีภาพเท่าที่เห็นนะครับไฟฟ้าก็มีแล้ว ปลูกกล้วยปลูกหยังสปริงเกอร์วางไว้ไดเสียนะครับซื้อไดซื้อหยังมาวางไว้บ่ได้ไดเสียโจรลักหลาย ก็เลยอยู่สภาพนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือแปลงที่สี่ มาถึงแปลงที่ห้านะครับ โคกหนองนาแปลงที่ห้า แปลงนี้เป็นปลูกพืชเศรษฐกิจนะครับเป็นพยุงไหหลำ พืชเศรษฐกิจพยุงไหหลำไว้ก่อน ปากทางเขา เพิ่นกำลังถ่ายรูปกันนะครับ พัฒนาชุมชน ตรงนี้จะเป็นปั๊มน้ำนะครับ เป็นโคกเป็นหนอง เป็นหนองน้ำนะครับตัวนี้ ขุดหนองเป็นคลองใส่ไก่ยาวไปเลยครับคุณ พื้นที่สามไร่นะครับ นี่ ปั๊มน้ำ ปั๊มหอยโข่งขนาดสองนิ้ว ดูดน้ำขึ้นฮดพัก นี่ทางเข้าไปเลยนะครับ เป็นทางเข้าไป กำลังปลูกมะพร้าวนะครับนี่กำลังเริ่มนะครับโคกหนองนา ฝั่งขวามือนะครับจะมีบักหมากอยู่สี่ต้น แล้วก็มะเขือนะครับ มะเขือกำลังเนย มะเขือมะพริกพริกหยวก
ทางพูนมันมี
มะพร้าวน้ำหอม
ทางบอก คนชายไปทางพูน
บักฮุงมะละกอ นี่พริกหยวกนะครับ
ปีนี้แล้วได้มาจากไปอบรมนะ
นี่พริกหยวก มะละกอน้อยๆกำลังออกดอกได้นี่ บักฮุงบักฮุงน้อยนี่พริกหยวกใครอยากกินตำพริกเด้อ มาเก็บเอา
ไปละเป้า
ข้างคลองใส่ไก่ที่ปลูกบักอึนะครับ
บักอือนะคะใช่ค่ะ
บักอึหรือว่าฟักทอง
โอ้
พุ่น
ย
เราเก็บให้แล้วครับพุ่นนะโอ้ยพุ่น
กูเอาไง
ของฝากนะครับของฝากจากโคกหนองนา
ถ่ายถ่ายถ่ายเนี่ยถ่ายเนี่ย
เอาลงวันให้ให้เบิ้ล
ถ่ายตอนหมอบถ่ายตอนหมอบก่อนถ่ายตอนหมอบก่อน พุ่นเราเก็บอีกแล้วครับ
เราออกดาเอาบอแล้วเราก็เก็บให้เห็นบ่คอยว่าแล้ว
เออ เขาให้แต่ผู้หญิงดอก
มาเลยอ่ะ
<laughs>
โอ้ยทำไมได้ใจดีแท้อุ้ยบักบักซื้อของข้างโคกยังดีเอง
บักอึบักอึเราปลูกหญ้าพูนครับสุดคลองเลยพุ่น
บินมากันแล้ว
พุ่น พุ่น
มาตัดกูจะง่ายดิ ไอ้ก็
อ่า เดียว
จะติดไฟ
น้องน้องหนาดปลาหลายหลายเนี่ยน้องตัวท้องขาอยู่อ่ะ
ติดปลั๊กตรงต้นบกนั่น
พื้นที่สวยงามเลยนะครับข้างทางปลูกผักปลูกหยางปลูกหยางเรียบร้อยเลย
อาสามตาลง
ปลูกผักปลูกตะไคร้บักเขือ
จะเอาไฟแบบเสียบเอาดอกว่าจะเอาแบบเปิดปิดคือจานมันพอจะไฟมันแม่นหรือว่าสิ
ข่า พูดนะท่านกำนันหอบปึกแต่ <laughs> ปึกอือ
สบายกับเราวิกแล้ว
เป็นไหนว่ากำลังขึ้นไหนวะ
เข้ามาทางในนะครับก็จะมีมักซิดานะครับฝรั่งกิมจู
ของหนูก็ผ่านแรงแบบ
บักหมากเตี้ยนะครับ หมากพันเตี้ย นะสุกแล้วครับหมากฝรั่งเพิ่น
เตรียมแล้วปะคะ
หมากสีดา
เออ อะดูอะดู
อ่าครับเดี๋ยวเอาไว้อ่ะ
นพก็เออ
ให้ เออให้เล็กหน่อย
เล็กน้อยบ่ให้กินเหรอ
บรรยากาศวิวสวยงามเลยนะครับอยู่ตรงหน้า มีกระท่อมน้อยอยู่ปลายหน้าน้ำ นอนหน้านะครับ มีกระท่อมโอ้นี่ครับบรรยากาศคล่อง
ในอนุนาไทยอย่างเป็นภาพรวมสวยงามสวยมากเลย จะบอกแล้วว่า
หลังกระท่อมก็จะมี ยางหน้านะครับ ปลูกเป็นยางหน้าไม่ยุ่งไหล้ำนี่กำลังทิมใบ หน้าแรงนะครับ ยางหน้านี่ปลูกหลายนะครับนี่โอกาสต่อไปนี่จะได้กินเห็ดได้ เห็ดธรรมชาติเห็ด เห็ดป่า นี่เป็นคาเหลืองไงนะครับคาเหลืองไง โอ้ขยุ่งไหล้ำแล้วปลูกไว้หลายนะครับนี่เป็นขยุ่งไหล้ำนะครับนี่ที่ผมมีใบ บรรยากาศโดยรวมรวมแล้วถือว่าสวยนะครับสวนนี่สวย สวัสดีอีกรอบนะครับกับสวนนี่ต่อไปสวนโคกหนองนาอีกแล้วทั้งนาปลูกข้าวโพดนะครับกับแตงกวาเอ้ยไม่ใช่เนาะ เฮ้ยยังมัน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 เทศเออมันเทศโน้ว่าแตงกวาว่าสัน นี่ทั้งนานะครับ พิกัดแปลงนี้อยู่ที่บ้านสวัสดีหมู่ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับตำบลเมืองจันทร์ เจ้าของแปลงคุณสมเสวียนแจ้งสว่าง แจ้งจางปางปลูกพริกก็ปลูกครับคุณ ปลูกยาสูบก็ปลูก มีสระน้ำ มีสระน้ำแล้ว
กุ้งแห้งหรืออะไรเนี่ย
เออเหมือนเราก็เป็นหมกพริกนะ
เหรอ เออเธอเอาอย่างฉีด
เป็นยังไง
นู่นไปดูตรงนู้นมัน
บรรยากาศสวนนะครับอันนี้
มัน ต้นไหน
แม่ค้าตัวจริงนะครับนี่ผู้ค้ายารายใหญ่
ผู้ค้ายารายราย
ผู้ค้ายารายใหญ่ค่ะยาสูบ
ผู้ค้ายารายใหญ่
ยาสูบนะครับนี่ยาสูบ ผู้ค้ายา
ขายยาของแก
<laughs> ขายยาของแท้ได้นี่
เขาว่าเบาไต่มันเบาอีหลีบ่ล่ะเธอเธอว่ามันเบาไหมนี่
แล้วยายน้ำมัน
เบาเบาเบา
เบาใช่ไหม
ใช่ใช่เมื่อ
นึกว่าถือตัว
เมื่อเมื่อกี้ไปเห็นมาก็อย่างนี้เลยเบาใต้ของใครนะเมื่อกี้ที่อยู่อะ
เออ
ของโนเด้กระดกอ่ะ
เออเออใช่ใช่
เออ อ่ะโอเคโอเค
โอ้สุกงามดีไหมสุกเว้ย
อันนี้
สวยงามนะครับนี่กำลังเสริมกำลังเริ่มนะครับ
อะไรนะต้นไอ อาทูอีทูเนี่ย
โอ้ยงามอะไรวะที่ม่วงๆแล้วนะ
ให้ฟังนี่นะครับ ทั้งนาที่ปลูกต้นมะขามเทศ
เขาเป็นหยังครับ
ขวดน้ำนี่จะเฮ็ดหยังนี่ขวดน้ำสิปลูกผัก
คุณสามี สิพาเฮ็ดหยังกับบ่ฮู้
นี่นี่หัวหน้า
ให้
เขาสิปลูกผัก
มาทางพี่
ให้เขาขนกักับขน ไก่กินหมดนั่น
เอาเอาอีกรูปหนึ่งพ่อ
มะขามเทศน้ำ บักสาระแหน่นี่สาระแหน่ปลูกแบบ
เอายายมะเขือเทศมัน
สารแหน่มากเลย
สาระแหน่ไร้ดิน
สภาพนี้เหรอ
ไก่มันกินฟอร์มฉัน
เหรอ
มามาเหมือนมา
ฉันก็เลยบ่สนใจมัน
อ๋อใช่ไหม
ฉันก็เลยไปเอาไว้เอาเฮ็ดอยู่เฮือน
อ่ะเห็น
ทำไมสูบน้ำบ่อยๆทำไมน้ำมันยังขุ่นไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่รู้
ว่า
แปลงนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดนะครับในปีที่สองนะครับต้นกล้วยต้นหยังกำลังปลูกอยู่ตอนนี้ส้มโอเมืองจันทน์ก็มี
ฟ้าเลยนะ
โอ้ว่าเลยพูดแล้วนะไม่
โบราณปฏิบัติ
ส้มโอสามร้อยไร่ของอำเภอเมืองจันทน์นะครับนี่กำลังปลูกอยู่ บักพริกหยังคือสิเหี่ยวคักแท้ยาย
ดีๆย่าย
มันคือเหี่ยวแต่หน่วยมันเหี่ยวซะนี่
เขาเปลือยดินเขาไม่อาบอาบ
โอ้ยบักพริกครับกำลังงามก็เหี่ยวเบิดล่ะ
สู้รถไม่ได้โทรห่มดินไว้ดีกว่ามันจะช่วยในการไม่ต้องรดคือรดทีเดียวอยู่นานๆได้
เนี่ยต้องฟังจากวิทยากรของเรา
จริงนะนี่คือ
บอกว่าถ้าสู้รดน้ำไม่ได้ให้ห่มดินไว้นะครับเพิ่นว่า
นี่มันบ่พ่อ บ่พ่อดินนะคะเพราะว่าเปิดดินเปลือย
ดินมันสิแห้งไว้น้ำมันสิแห้ง
ปอกดินเปลือยเออปอกดินเปื่อยอย่างนี้ มันมันเห็นง่ามยาก
อืม
อย่าให้ดินมันเปื่อยนี่บอกมันขาดน้ำเป็นดินแห้ง น้ำบ่พอน้ำบ่ถึง
ตอนนี้เวลาใกล้เที่ยงครับ นิดนึงกับเที่ยง พามาเบิ่งอีกโคกน้องหน้าหนึ่งนะครับ สวนนี้โคกนี่นะครับอยู่ที่พิกัดบ้านขนวนสมบูรณ์ เดี๋ยวว่าบ้านขยุงหน่อย แล้วเลาะบ้านทมนะครับ สวนนี้เพิ่นจะมีน้ำหลายนะครับเพราะเพิ่นติดโซลาร์เซลล์นะครับใส่โซลาร์เซลล์สูบน้ำไว้ตลอดเลยเห็นไหมครับ จะมีโซลาร์เซลล์ตลอดสูบน้ำ พืชผักสวนครัวเขาก็เลยงาม นี่บักพร้าว อ้อมสระไว้นะครับ ฝั่งนี้ก็สิเป็นคลอง พายางเบืองจักหน่อยหนึ่ง เป็นคลองเป็นสระเลี้ยงปลา เป็นสวนผัก ทั้งคู่ก็ปลูก ยางหน้านะครับ มียางหน้ายางพารา มีกาแฟนะครับ มีหอมกระเทียมมีพริก เพิ่นปลูกไว้หลายอย่างนะครับปลาก็หลายในสระเพิ่น นี่หลายๆอย่างนะครับฝั่งนี้ เป็นปลาแข้งมีหอดผู้ผุนครับผุน ผักชีผักสวนครัวโอ้หลายครับอยู่นี่สมบูรณ์แบบเพราะว่าน้ำเพิ่นมีนะครับ น้ำเพิ่นหลายเพิ่นใส่โซลาร์เซลล์สูบหมดมือเลย
ไว้โพด
เดี๋ยวหน้ากึมลงในเฟซให้ก็ได้ดอก
ครับ
บ่บ่ได้เป็นเพื่อนเฟซถ้าบ่ให้เพียนบ่ให้เห็นเฟซเพิ่นนั่นนี่
ไปออกออกออก
เพิ่นก็ลงในกลุ่มยังไงเอารูปไปลงกลุ่มคือเก่าละ
ส่งดอกหนังสือมาถ่ายรูปแล้วช่วยชมดอกไม่ไล่ไปเอา
เออมันมีรูปของใดรูปหมู่เขาลงกลุ่มเพื่อนแน่ติ
ลงไหนมาได้ไงลง
เออ
โอ้ยมันจะ
นี่นะครับเพิ่นปลูกโอ้บักอื้อก็มี ส้มโอสามร้อยไร่
ฮะ
บักสีดาก็มี
มาก นี่ปลูกบ่เป็น
ระบบน้ำเพิ่นดีนะครับนี่ผักผู้
ยังยัง
ผู้มันเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ
มีแต่คนสั่งพลู สิ่งที่ขายดีที่สุดในโคกหนองนาคือพลูนะคะ
แมนอยู่บ้านเขาก็สั่งอยู่มื้อเช้าร้อยหนึ่ง
เออ
ก็ได้เก็บขาย
เป็นใบมันแก่ว่าท่านน่ะเห็นบ่น่ะ ที่เห็นเห็นนั่นก็คืออ่อนแล้ว
บรรยากาศโอ้ดีแฮงครับ
อู้ตลาด ตลาดนัดเลย ก็มันไม่เกิดไงนั่นไงซื้อมา
เป็นข้องใส่ไก่ปลูกผักสวนครัวปลูกบักอึ ปลูกบักฮุง ปลูกบักทั่ว
ไม่เข้ากัน
ปลูกทุกอย่างเลยอยู่นี่ ผักบุ้งก็มี
อะไรจะโซลาร์เซลล์เอาไว้มันแพง
ผักกาดก็มี
บ่ต้องยากนำเพิ่นดอกเวลาอันนั้น คนคนขยันเว้า
ขึ้นช่ายขึ้นช่าย
ให้อยู่กับผู้ใหญ่ถนัดให้เขากันคัก
ก๋วยเตี๋ยวมันนี่นะ
ขยันนะ
เขาขายว่าขายเป็นก๋วยเตี๋ยว
นี่นะครับโอ้โหบรรยากาศดี นี่เป็นโคกหนองนานะครับเป็นศาสตร์ของพระราชาศาสตร์ของ ทฤษฎีของ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเพิ่นเฮ็ดมีผุนมีสะพานพร้อมสะพานข้าม
ใครอยากได้นะมา
คลอง ข้างหน้าคือเป็นดอกกระหล่ำ ดอกบรอกโคลี มีผักชีมีข้าวโพด มีสวนต่างๆมีบักฮุงสมบูรณ์แบบครับอยู่นี่ ออกมาหน้านี่กินวัดสุยางเลย
เอาดิพี่ ใครแก้วแก้วขมิ้นเออยังไม่แก่
ข้าวโพดครับ
แก้วขมิ้นนี่นี่นี่อันนี้ปีนั่นเลยเลยนี่
ทั้งผุนเป็นข้าวโพดเขียวๆ
ไม่ แรกที่เราทำ
อ่ะสวัสดีแปลงสุดท้ายนะครับเป็นแปลงของท่านกำนันสถิดาพรนะครับพิกัดแปลงอยู่ที่ บ้านกลางค่ำนะครับ เป็นขึ้นทะเบียนบ้านบ้านกลางค่ำ แต่แปลงนี้แท้เป็นอยู่บ้าน อีง่อยนะครับ
แปลงนี้อยู่หมู่หก
แปลงอยู่หมู่หก อันนี้ต้นต้นกระท่อม
อันนี้ต้นยางนากินได้
โอ้ ยางนากินได้
ต้นยางนากินได้คุณพูดจะชมสิ
ยางนากินได้ โอ้ดอกไม้มีหลายอย่างครับมีกล้วยมีข้องใส่ไก่มาคนนี้ นี่ครับข้องใส่ไก่มีน้ำอยู่ มีผักบุ้งน้ำมีปลาน้ำ
อ้อมอ้อมกินเนี่ยตัวนี่
โอ้มีปลาเลียนเสยเลย กล้วยกำลังออกหน่วยครับ เดี๋ยวจะพายางส้มจักนิดหน่อยหนึ่ง กล้วยกำลังออกหน่วย ส่วนนี้จะเป็นกล้วยครับ
กินเนาะโอ้นั่นนี่ปลาลอยอยู่ไหนไหม
อืมนั่นไงปลา
อืมครับปลานิ่น ในคลองมีปลาในน้ำมีปลาในนามีข้าว
ปลาเยอะ
เกษตรพอเพียง
วันนั้นวันที่เท่าไหร่วันนั้นไม่ได้มาน่ะ
อืม ม่วงกำลังดอก กล้วย เชื้อแต่แห้งไม่น้อยหนึ่งครับ น้ำพอเพียงพอ
เปลี่ยนเปลี่ยนที่ที่ข้างไว้ดูคือ ที่ข้าง
คืออ้อมตรงนี้จะเอาตัวนี้อ้อมมาเนี่ยอ้อมมาเนี่ย
นี่บักเกี้ยงครับบักเกี้ยง
ทุกเลยตัวครับ
สมเขียวหวาน
เก็บเก็บเก็บ
ทุกแล้วทุกแล้ว
เอานะลองเบิ่ง ลูกนึงแซ่บอยู่เด้อ
ผมแก่บ่
อันนี้เตาถ่านนะครับ
โอ้ในบ่อรถเตรียมมา
คนเอาถ่านอยู่นี่แหละ
ดินที่ว่า
เป็นเป็นฐานคนเอาถ่าน
โอ้ยหายากแล้วบัวเลย
ต้นไม้ก็สิปลูกผสมผสาน หลายๆอย่างครับมีหัดต้นดู เป็นปุ๋ยปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกอง อุ่นใหญ่แล้วเก็บ ถั่วเขียวอยู่
เห็นไหมมันพังหมดแล้ว แต่ก่อนแต่ก่อนฝั่งเนี้ยมันจะมีขอบฝั่งโน้นแบบนี้นะน่ะพอตัวนี้ปุ๊บหนูมันเจาะ พอหนูมันเจาะปุ๊บมันก็ทะลุมา
นี่เป็นสระน้ำ นี่ต้นดู ดอกม่วง
ผมไปเห็นของเกษตร
ก้าวตามรอยพ่อศาสตร์พระราชา
เห็นไทยมันมัน เจ้าลิงกิ่งกันน่ะ
อ๋อ
ที่ว่าหยุดเขาเนี่ย ลงใน เลยครับครับ เดี๋ยวไง
หุ่นใหญ่แล้วขยันยันว่าเราเก็บถั่วเขียว
เดี๋ยวก็อาหาร
คลองน้ำนะครับ คลองใส่ไก่มีน้ำอยู่ ฟังฝุ่นที่เป็นโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นน้ำพุ กันแท่หน้าปลูกเป็น ยางหน้านะครับกันแท่หน้าทองคำเพิ่นว่า ตามศาสตร์ ม่วงกำลังติดดอกครับติดหน่วย เถียงหน้าหน่อยก็มี เถียงหน้าหน่อยค่อยนั่ง บักลิ้นฟ้าครับนี่ บักลิ้นฟ้า
โอ้ยสบายใจ
<laughs> ใหญ่แล้วว่าเราบ่ฮู้จัก บ่ฮู้จักว่าไผว่าเราบ่บ่จะกล้าบ่จะกล้า พุทธกาลเนาะไปอันเจ้าเชิญเจ้ามาใกล้ๆเราสิได้เบิ่งว่าเป็นไผ กันแท้หน้าทองคำ ปลูกยางหน้ามืออื่นมือหื้อเห็ดละโงกเต็มนี่ครับเหลืองเห่ยอยู่นี่ ก็ใส่เชื้อเห็ดไปแล้ว นี่ไผ่กินน่อง ไผ่กิมซุ่ง หลายๆกอ บรรยากาศดีครับต้นไม้มันหลาย ในสระก็มีปลาครับเนี่ยปลาลอยองลงอยู่นั่น
อ่าตัว